คาถาบทชุมนุมเทวดา การสวดชุมนุมเทวดา มักจะนิยมใช้เป็นบทสวดก่อนที่พระสงฆ์จะเริ่มทำพิธี หรือสวดเจริญพระพุทธมนต์ต่างๆ เพื่อเชื้อเชิญเหล่าเทวดาให้มารับฟังธรรมในกาล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานะเมตัง สเมตาภทันตา อวิกขิตตจิตตา ปริตตังภนันตุ สังเคกาเมจรูเป ขิริสิขระตเต จันตริเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชระถะระวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวระวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโร อายัมพทันตา ธัมมัสสวะนกาโร อายัมพทันตา ธัมมัสสวะนกาโร อายัมพทันตา